สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนครับมาดูวิธีการ รี status นะครับผมโดยใช้หินสีฟ้านะเดี๋ยววิธีทำจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่ง คอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะทำยังไงครับให้เราทำการรี stat ของเรานะครับให้คุ้มค่าที่สุด ในบรรดาหินที่เรามีอยู่เนาะจำกัดด้วยครับอย่างผมมีอยู่ประมาณ200กว่าเม็ดเอง จะรียังไงให้มันติด6แถวนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ทำกันนะครับ ตอนนี้ผมติดไปแล้วแถวหนึ่งก็คือ HP เนาะ มันเกิน 80% นะครับของค่าพลังนะมันจะติดเป็นสายฟ้านะครับ ในที่นี้นะครับเราสามารถที่จะทำการ บวกบัตรแม็กเข้าไปได้นะทำให้ stat เราเพิ่มขึ้นนะแต่เราจะบวกได้ก็ต่อเมื่อ มันขึ้น breakdown เป็นสายฟ้าก่อนนะครับ เราถึงจะอัดใบแม็กเข้าไปได้นะให้ทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเท่าตัวเลยนะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกวิธีนะครับการรีนะ นี่ครับ วิธีใส่ใบแม็กนะเราก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะ นี่ครับ มันก็จะเพิ่มพลัง ค่า HP ของเรานะครับเพิ่มไปเรื่อยๆตามใบแม็กที่เรามีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองรี กันนะครับตอนนี้ผมมีโอเคครับผมมีอยู่ประมาณ400ครับ480เม็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลอง ทำให้ดูนะครับซึ่ง วิธีทำไม่ยากเลย ให้ทุกคนนะครับสังเกตนะครับมันจะมีลูกกุญแจล็อกนะครับถ้าเกิดเราไม่ล็อกมันนะฮะ ทุกครั้งที่เรากดรีครับเราจะเสียแค่1เม็ดนะฮะเห็นรีจะเสียแค่1ครั้ง1เม็ด1เม็ดต่อครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดครับเราไปทำการล็อก skill มันครับล็อก status อันใดอันหนึ่งนะสมมุติ เราไม่อยากเสีย HP ไปนะครับเราอยากจะล็อกมันนะถามว่าล็อกได้ไหมล็อกได้นะครับแต่ว่า ตอนคุณรีครั้งต่อไปเนี่ยคุณจะเสีย เม็ดไอ้นั่นเยอะขึ้นนะครับเห็นนะเดี๋ยวดูนะเนี่ยครับจาก1เป็น2นะฮะ คือถ้าเกิดคุณล็อกแล้วคุณจะเสียหินเยอะนะทุกครั้งในการรีนะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับนี่ครับก็ได้มาอีก1 skill เป็น ATK นะได้มาอีก1 stat นะครับเนี่ย คือง่ายๆเลยครับ ในที่นี้ก็คือถ้าเกิดคุณล็อก status ใด status หนึ่งนะครับ หินที่คุณจะต้องทำการรีเนี่ยมันจะเสียเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมล็อก2อันเนี่ยครับมันจะกลายเป็นว่าต้องใช้ครั้งละ3เม็ดนะครับมันจะกลายเป็นเพิ่มเป็นทวีคูณนะเดี๋ยวลองทำอีกเนี่ยผมลองล็อกอีกเห็นไหม เนี่ยเสีย12เห็นไหมถ้าล็อกหมดเลยจะเสียครั้งละ12คือจะเสียไปทำไมตั้งเยอะแยะขนาดนั้นนะครับซึ่งเทคนิคของผมก็คือไม่ยากเลยครับก็ให้ทุกคนครับปลดล็อกให้หมดก่อนปลดล็อกให้หมดก่อนไม่ต้องไปเสียดายนะไม่ต้องไปเสียดายว่าเฮ้ย เรารีได้สายฟ้าแล้วนี่เราจะ ไม่ล็อกได้ยังไงล่ะอะไรเงี้ยแต่จริงๆครับแนะนำนะครับให้เราปลดล็อกให้หมดแล้วครับแล้วก็ปลดให้เป็นสายฟ้าให้ครบทุกอันก่อนนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เราใช้แค่1เม็ดเองในการรีแต่ละครั้งนะครับซึ่งมันคุ้มค่ามากๆนะ ให้คุณรีไปเลย รีไปจนกว่าจะเป็นสายฟ้าทุกอันอะ รีไปเถอะ มันเสียแค่ทีละหนึ่งเองครับไม่ต้องไปเสียดายนะ ว่าเราได้สายฟ้ามาแล้วเราจะไปกดล็อกมันอย่าไปล็อกนะฮะ ให้ปลดล็อกก่อนไม่ต้องไปสนใจครับรีให้เป็นสายฟ้านะครับให้ครบทุกอันเลยนะครับผมอันนี้ก็สิ่งที่จะแนะนำนะครับ อ่ะโอเคกดไปเลยครับ จะได้ซ้ำอะไรช่างมันครับกดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะกดเองหรือกด auto ก็ได้นะด้านขวาจะกด auto แต่ผมไม่ค่อยกด auto เท่าไหร่นะฮะ อ่ะกดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวพอมันติดครบ6ช่องเนี่ยนะเพิ่มมาอีกช่องแล้วเห็นไหม นี่ครับหินรีผมยังเหลือตั้ง200กว่านะฮะตอนนี้เหลือแค่2ช่องเองจะครบแล้ว ไม่ต้องใช้ถึงพันนะผมใช้ประมาณ 300-400 ก็ได้แล้วครับมันอยู่ที่ดวงด้วยนะไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เรากดเราจะได้นะครับ ดวงใครดวงมันด้วยนะ แต่ถ้าใครมีสูตรที่เจ๋งๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่างผมเนี่ยกดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับติด5แล้วเห็นไหมเหลือแค่ speed แต่ speed ติดยากสุดเลยนะเท่าที่ผมเคยทำมานะครับ speed เนี่ยจำเป็นในการต่อสู้มากๆนะครับ ผมเนี่ยถ้าเกิด speed breakdown เป็นสายฟ้าปุ๊บผมจะอัดใบแม็กก่อนเลยอันดับแรกให้โจมตีไวก่อนเลยครับจะได้เปรียบศัตรูนะครับ เหลืออีก100ครับจะหมดละ กดไปครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วพอเราปลดล็อกทุกอันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะอัดใบแม็กเข้าไปได้นะโดยที่เราไม่ต้องสนใจเลยครับว่ามันจะ ขึ้นสายฟ้าหรือเปล่าเพราะมันติดสายฟ้าแล้วครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการล็อกได้เลยนะตอนนี้เราสามารถล็อกได้แล้วถ้าเกิดเราปลดล็อกเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมก็จะล็อกเลยล็อก speed ไว้เลยครับ และหลังจากนั้นคุณก็อัดใส่อัดเขาเรียกนะอัดใบแม็กเข้าไปเรื่อยๆครับเรามีใบแม็กเยอะเราก็อัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆให้พลังเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรามีหินรี skill แล้วก็รีไปเลยครับรีให้มันติด 80% ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันเต็มทุกอันอ่ะเราก็จะเก่งโคตรเลยครับ stat เราจะเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็วิธีทำก็ประมาณนี้ครับไม่ยากเลยอันดับแรกอ่ะทวนให้ก่อนแล้วกันอันดับแรกก็คือ รีให้ครบก่อนรีให้มันขึ้นสายฟ้าให้หมดก่อน หลังจากนั้นพอเราได้ครบที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับเราก็ค่อยล็อกอันล่าสุด หลังจากนั้นเราก็มีใบแม็กแล้วอัดใบแม็กเข้าไปเรื่อยๆแค่นี้ตัวละครคุณก็จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ก็การทำง่ายๆนะก็ไปลองทำกันดูนะครับมีอยู่ 200-300 เม็ดก็ทำได้นะครับไม่ต้องใช้เยอะถึงหลักพันนะครับ โอเคผมประมาณนี้แล้วกันถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you again ครับสวัสดีครับ